ไม่เขาไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงอะไรที่เธอว่านั่นเลย
เพราะเขาเห็นอยู่นี่ว่าเธอไปยุ่งกับผู้หญิงเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยมันก็มีอยู่เนี่ยแล้วเธอไปยุ่งกับผู้หญิงทำไม
มั่ว ไม่มี
นี่โยนไปเลยทะเลาะกันอีกแล้วเด็กสองคนนี้ไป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 แยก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 
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอกครับแล้วแบบนี้พี่ต้องใช้ชีวิตยังไงให้รอดจากมนุษย์เมียดีเนี่ยคือช่วงเนี้ยพี่โมเป็นปจดอารมณ์ก็จะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายทุกวันเนี้ยพี่ก็ต้องใช้ชีวิตแบบหวาดระแวง
แล้ว คือ อารมณ์
ทำอะไรอยู่ เอาต้นไม้ไปรดน้ำเดี๋ยวนี้เลยไป
ก็คือห้ามขัดใจเลยเด็ดขาดครับความเลือดพ่อบ้านใจกล้าอย่างพี่มันวอนไงแค่ที่เดียวมันไม่พอให้ Honor เอ็กซ์
แล้ว ปาก ออน
ไนน์ ดี ของพี่มันแตกหรอกนะ เพราะเขาป้องกันการกระแทกสูงสุดถึง สองจุดห้า เมตรสมาร์ทโฟนรุ่นกลางมาพร้อมความทนทานในการใช้งานแบบขั้นสุด
ส ที่
ซื้อ Honor เอ็กซ์ ไนน์ ดี วันนี้ก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีได้รับรถเบนซ์หรือทองคำหนัก สอง สลึงรางวัลรวมกว่า
หลัง
สามจุดสอง ล้านบาทสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ
สาม
Honor Thailand
เธอไม่อร่อยเลย อันนี้เอาอะไรอร่อยอร่อยไหมเขากินหน่อยดิไม่อร่อยเลยอะ
ได้เลยแบบนี้มันต้องโดนพ่อบ้านใจกล้าซะหน่อยพี่จะเอาก้อนขี้นี่แหละครับใส่จานไปให้กินซะเลยชอบวีนดีนะ
พี่
มาแล้วมาแล้วปึ้ง
เอาบ้าอะไรมาให้กินเนี่ยอุ้ยโมโห แบบเนี้ยไปนอนนอกบ้านเลยไป
นั่นโยนโทรศัพท์ตู้อีกแล้ว
อยู่โยงคงกระพันจัดเอหะเป็นโยน ดีนะใช้ Honor เอ็กซ์ ไนน์ ดี ทนจัด
ต้องนอนแล้วบ้านเนี้ย
ดีนะยังมีโทรศัพท์ให้เล่นเกมดูหนังอยู่อ่ะไม่งั้นแย่เลย เครื่องนี้เล่นเกมดูหนังนี่ยาวๆแบตมีมาให้ถึง
เข้า
แปดพันสามร้อย แอมป์ประเด็นคือตอนนี้จะง้อพี่โมยังไงดี
แล้ว
ไม่น่าไปลองดีเลยแล้วพ่อบ้านใจกล้าอย่างพี่ใครมีวิธีง้อดีๆก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคน
จบ ถ้า ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว